ไม่ซุงค่าไม่ซุงปีปีน้องๆ้อ้ก็อ้อยเซพบป,ปันแห้งข้าวใส,ส่หมกหอมกูก็กก่นกุติกูตั้งตั้งมตั้งเซงค่ะเนาะไม่ซุงตอนกลางค่ำของวันที่หกเลืนอนโทนสิบเอ็ดปีสองเหงเศร้าเอค่ะในวันเมื่อได้ข้าวใสห่หมกหอมไรหางแฮนมาข่าวเงาหลีดีเดียมาปืนเผาลาดเนปันปีปีน้องๆเข้าคาในค่ะเนาะเมือเม่อไหลมเมื่อไรก็เป็นข่าวมองอกมองใจสุกอกสุกใจอยู่ติ๊กในค่ะนะ โอคาอันนี้ได้ก็อเป็นข่าวเงาวเกี่ยวกับไปลรองวา่ายายาตั้งเป็นโควิด -19 ออกมาเหย้าในคะนะลองตั้งมันติเป็นเจิงหือมีเจึงหืออันวัน,นั่นเฮาคะพี่น้องมาหับถอมด้วยในคานอโอคาแน่ก็อเมืองอังกฤษเป็นเมืองอ่อนตั้งสุดปั่นคว่างใจตื้ยายาหยาเม็ดเปิดตาเดียยอดยาเจอแม่งตั้งเป็นโควิด -19 ในคะ่ะ เมื ite, age. Um. Age is ่อวันที่สี่เลินโทนเสบปีสองเห็นเศราเอเลิน12หมายขหนึ่งข้ามปีใต้ซอยหนึ่งปสิภานีเมืองอังกฤษ่ะไหลปั่นคว้างใจตื้อยาเม็ดอันมีชื่อว่าโมโนพิราเวียในวันน้ตาเตยอดยาตั้งเป็นโควิด -19 อันเป็นของมาร์ควาจังหนังไหนไหนค่ะห้องการลงฝ่ายยายาค่ะเนาะแอม HRE เมืองอังกฤษคะ่ะแนะนําปันห้โ้นเจออันติดจับเจอแม่งตั้งเป็นโควิด1 9อํานั้นก็โกนเจออันมีตั้งเป็นมาเข้าตั้งหาวันนั่นคะ่ะนะใจตือยายาอันไหนค่ะเนาะเปิดตาทียดยาตั้งเป็นไฮไวไล่์หนังกาปองเป็นไล่์นะคะ ลานไราว่าเป็นปอกอ่อนตั้งสุดในลุมฝ้าอ่านปันคว้างใจตื้อยะและปันคว้างอ่อนตั้งหมกจุมเขานําตั้งกินแลยายะเมืองอเมริกา F.D.A. ลูกว่าอันมีข้อมักมันไว้ว่าแต่ปันคว้างใจตื้อยายาในกว่าได้เลื่อนโทน11ปอดีสองเหงน่าวเอสยในค่ะอ่อฝ่ายตั้งอังกฤษเขาก็ไล่ด้วยจอมเงาลายพรอยอนยายะในมาอยู่ตาสีเจมเมอ่อแต่ปิด ลาดแหน่ข้อม่วนเมื่อหล่นป่นมานั่นจ้อมหนังข้อม่วนอันไล่จ้ามยายาในทันว่าโคนับก้นลูกตายแลกวนเข้างยาเตลดยอมกว่าครึ่งนึงตอนตาโคนเจออันมีฝางหางขาวแห้งหือโคนเป็นกับกินแงเพราะว่ากินเจ็มเมื่อแต่ติดจับเจ็แมงนั่นในคาวาตอนตาตี้ในเมืองอังกฤษคนอยยายามโนพิราเวียในคะ เต้จจือว่าลาเกีริโอนีคะอ่ำใจมากและในวงปนมานั่นค่ะหลวงปอจ่จจงเมืองอังกฤษและมีขคอตกลงซื้อยายาอันไน480,000คอสอยยาวนะ่ยคะอ๋อตั้งโครงการอันมีจือว่าม a r k นะคะเนาะ,ะนะลาดว่าเดออกยายาไฮไล10ล้านคอสต่อปีในเซงเนอะต่อปีในเซงและ ้เฮ็ดออกเทียงอําย้อมซาวลานคอสในปี2022ว่าจังหนังไหนค่ะออค่ะ้อมูลอันในเลยบึงอียมาที่ห้องการข่าวใต้ฟรีดอมไหนคะเนาะเป็นหื้อเป็นหาพ่องค่ะถอมข่าวโคในย่อกอยุ่มยําว่าพี่น้องเฮาค่ะหลายๆก็ก็ได้มีตั้งซื้อใจอีกนึงในคะเนาะก็เปอว่าอ่ายายเจอแมงตาเป็นโควิด19ในก็ออกมายาวในคะนะ ก็เตเลยว่าค่ะเนาะเพราะว่าเฮาขามาด้วยกวนเฮาขาค่ะเนาะกวนเฮาขาในปานเมื่อเลียวในก็เตเลว่ากัดแขนๆค่ะเนาะคงสร้างเฮ็ดออกมาหลายเจอหลายเปิงค่ะนะอําว่าเตเป็นยายค่ะเนาะเทคโนโลยีอันคึดกับคึดปานค่ะเนาะเฮ็ดสร้างออกมาหลายตั้งนําตั้งหลายในค่ะนะกํนั้นแหละกวนเฮาขาในก็เตเลว่า เตะเลยว่ากียดแต้ๆนั่นค่ะเนาะกียแตๆกัดแขนแตๆนคะนะกวยก็ว่าเตเลยว่าจย้อนเปว่าก้นเฮาค่ะกียแต้ๆอ่าย่าก็กัดแขนแตๆเปว่าก้นเฮาค่ะกียแตๆกัดแขนแตๆนใจค่ะมันก็ซํามีรองอันเฮ็ดให้สภาวสิ่งแวดล้อมค่ะเนาะเปว่าเฮ็ดให้สภาว่าสิ่งแวดล้อมน้ำๆๆๆํามาเนถึงกําแน่สภาว่าสิ่งแวดล้อมก็สําคัญปันตดตามเฮาขึ้นในค่ะคิงโฟนก ฝนอําตกหิ่งไม้ก็ไม้แห้งป่นติเข้ากัดฝนซ้ําตกเข้ากัดกออํากัดและเช่นได้เฮาคาดแต่หลายหันแตกๆแหงๆว่าฝิงฟ้าหลากหลายเฮ็ดได้นั้นขนาดเนาะกําในยายาอันไหนคะเนาะมันก็ตึกอ่าแต่เลยว่าจ่องมันได้มาถึงในปิ่นติอันเฮาคาอยู่ปอยอก็กาขันมันรู้อ่าซ้ําเตตกาหือซ้ําเตมีหมอกาหื อันว่านั่นก็เฮาขากอมโหดันคนะะมันเล็บเด็กายอยู่โยนเนาะในค่ะปยกอกรจากมันแต่มาถึงมือเฮาวอะรง่ายๆตอนแต่เ้าขาก้นยูยโยอ่อนในไหนค่ะก็บปนนั้นแหละจึงเหือกอลีค่ะนาะเปนซาว่าเ้าคันไรับถอมขาว่าเปินเฮดยาๆมันออกมายาวในเซต้าก็เ้าขาก็ยังตึกโดดหลายๆตึกโดลในฟ้าสติโตเจ้าเก่าอยู่ในค่ะนะ ข้าวค้ามาตัวอีกหนึ่งค่ะตีเว้งเกียงใหม่ค่ะออกตีในเว้งเกียงใหม่ในเลินโทนที่1 1ในกล้วยค่ะดอกข้าวตั้ง6วันใน,นไหนมีคนติดจับเจอแม่งตั้งเป็นโควิด19ซองเฮง4ปากหา18ค่ะเนาะก,ก็อเดเลยว่าอําอีในค่ะเนาะนํ้ำเต้เตค่ะตั้งเอาเมื่อวันที่สามาในคนอนปากปลายลันลายค่ะเมื่อในเน่ก็4ปาก84ในคณะ,ะมันตดจับ แพ้แห้งไหวในคะ่ะออกกา,านั้นและพี่น้องเฮาคาเนะี่อยู่ที่ไหลตั้งไรสิ่มว่าเนะี่ยก็ฟังสติกันนำนำค่ะเนาะมเ,นเมื่อเลวในที่เมืองใต้เฮาค่ะก็ติดจับแพ้กันนําไหวค่ะนะหลายที่หลายตั้งเหมือนจังหนังเมื่อว่าเมื่อซึนที่อันเฮาคา่ะไล่เอามาเปิ้นผ่านลานในปันพี่น้อฮาคาคะนะ่ะเนาะอําว่าจะเป็นที่ตั้งปอดตาเหลอคะนะ่ะเนาะเว่งตาเหลอเมืองเลนคะ่ะอสี่แสงลาเซิลเจ้าในคะนะ่ะเนาะคนติดจับเจอแมงตั้งเป็นเนี่ยก็มันนํานำนำนำมาในะคะ่ะเอาเนน่หะหลายเจอหลายเปิงมันหยับผุดในะคะ่ะ นอกกํานั้นแลอยู่ที่เลยเซมว่าซ้ยายาัยยาเฮกังยาววันเซต้าก็ยังตึกถูกลีเลยด้วยหลอมป้าอยู่รีตัวเจ้าเก่าอยู่ในคณะ,ะยังตึกถูกหลีเลฟังอยู่ไ,ไหเมามังไลเนี่ยค่ะเหมือนจังหนังเขาใส่หมอหอมก็คาดใจลุ่มลาดด้วยถึงป้าอยู่รีตัวเจ้าเก่าค่ะนะ ໃນແກ່ກົ້ນນໍາໃນເພາະວອາລອງຫອາລໍາລອງນນຄາກ່ມກາປຍກປວສວປຂາຍາມຕັໃນຂະກໍອອກງຈັໃນນງັນອໍຫາຕຮງກໍາຕຫີນັວ່າໃນຄ อ๋อคะ่ปะปยอกจังหนังว่าคะ่ะเนาะพองยามเจอแมงตางเป็นโควิดสิบเก้าแพร่ลามอยู่ในคะ่ะลองการหากินเล่งตองก็มันหยาบแต้ในอภินอาคา่ะเมื่อว่าเมื่อซื้อในสายหมอคอมไล่ถามด้วยคะ่ะเนาะโอ้ยก็โอ้ยเซมังเจอดีอันเหตุการณ์ไว้อยู่ดีเมืองไทยว่าสังวะเหตุจังไหนนั้นขนาดเนาะเขาก็ถามค่ะว่าอ้าวงวางในสู่เหตุการณ์ในนึ่งเหลินรกาหือคาเหตุจังไหนนั้นขนาดเนาะนึ่งเหลินรกาหือคายอกก็การแจจ่ายนี้จึงหือไหนค่ะนะเขาเลาดว่า ມື້ເລียวນີ້ເຮົາກໍໄດ້ເຮັດການກາຮດມັນກຮດນຂະນະງນ1ລຮຈັ່ນກ້ອຍວາ2າດ3ຮາຈັນມນາອປຮດາກູວັນຮດຈັນນຂ ออกค่ะม <iyorsun>. ังเจอจําไลจ่ายป้ากาฮองค่ะเนาะกาฮองคาดไว้กายกินการนํามันโลดว่าจังได๋ค่ะอโลกาจะจ่ายได้ก็มันนําหนเงินเข้าได้ก็มันก็มีมันก็มีน้ํานั้นขนาดเนาะมันก็เดมอง1หลน1หลนก็มันก็ซ้ําป้อมไข่ป้อยาวเฮ็ดจังนั้นค่ะออ ก้อนั้นแลยเฮาคาเด่นยเลยหันว่าพ่องยามือเหลียวใน่ยค่ะนะก้นหลักก้นโจรก้นหลักก้นหางก,ก็มันก็ซ้าเหลืงให้ไหนค่ะเอาเมือไก่ทีเฮาคาถมกว่านั่นยังป่าพีา่น้องใตขนาดเดีย่ย้อนใจขอความจังแนวว่าพี่น้องไตเฮาคาก้อนหนึ่งก็ซ้าป้ออกข่าม้าเยาวนันขนาดเนาะว่ากว่าเลยหาหลักโคเปินจอมฮองคาดไหนค่ะเอา อันนี้ตอนในกอขาวใส่หมอหอมไขย้อนทรัพแรเลี้ยงอีกนึงค่ะน้องพีนอกค่ะมังเจอเจออันปองใจก็เตมี่ยาวนันขนาดนอเจออันอันปองใจก็ว่าโอ้ใส่หมอหอมข้าเฮียงและเอาขาวจังในบ้านลาดมันตุ้มเตอร์สเลนหน้าตาไตเฮาเออสองสิงเงอร์ในนันมังก็ก็เตว่าจ้านั้นในคะนนอกลวยกาวาอันทีข้าวไขลาใจกว่าอันนี้ได้ก็มาลาดมาปองมาเลงในปันไท้พีนองเฮาคันเลยครับผูมันเป็นขาวเงานั่นขนาดนอว่ามันเป็นเจ้างอมีดเจ้งหือยู่ในค่ะขาวเงาอันนั่น ข่าวไทยเขาค่ะนาะเปินก็ออกกว่านาหน้าว่ะเปินใส่หัวคองว่าเต่างดาวส,สังสิงให้ไหนนั้นขนาดนาอเออน่ะอัน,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 อนในข่าวไทยได้ก็มันก็ออกกว่าเป็นน,นาหน้าให้ไนนั้นขนาดกานั้นแลในกว้ามไตเฮาก็ขขาก็ขึ้นออกมาอาจเด่นพันปีน้องเข้าค่ะมันเป็นจังไหนไนค่ะนาอ อ๋อค่ะปนั้นก็ยินชมกูก็ที่รับถอมปันแห้งค่ะเนาะหนังเฮดที่ฮู้เงาไล่เคล็ดตันกูมือวันค่ะเนาะอําว่าได้เป็นรองเมืองคมตุ่มรองเมืองใต้คมป้าถึงรองพี่น้องแห่งการยานเมืองยาก็ตั้งฮู้ตั้งหันต่าเสอต่างเปิงนั่นไหนก็แค่นดตเตไว้ Subscribe ปันแห้งเสร็กําค่ะพี่น้องค่ะที่รับถอมยาใครปันตั้งหันถึงมนต์เมในตอนรายการเฮาไหนก็ส่งมาเลยที่ในคอมเมนต์เฮาไหนค่ะนะยินชมกูก็ค่ะอาย้อนสู้ปันให้เลยอยู่ลิกินวานและหลอดเพลกันกกกู็ส่่ําาคคะะะเนออ๋ ออค่ะคอมมอนลองยายาในเลปงอีมาที่ห้องการขาดได้ฟิดดอมในข่าวยิ่งจมเย่นงนำข้าไมไปทรงค่ะ